ในที่สุดเวลาก็มาถึงแล้วสำหรับการเปิดเผยครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งที่เคยถูกปกปิดไว้ภายใต้ชั้นความลับสูงสุดกำลังจะถูกเปิดเผยต่อสายตาของโลกใบนี้ สิ่งที่เคยอยู่ในเงามืดสิ่งที่รัฐบาลไม่เคยยอมรับว่ามีอยู่จริง วันนี้คุณกำลังจะได้เห็นด้วยตาของคุณเอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่นี่คือการเดินทางสู่อนาคตแห่งสงคราม สู่โลกที่อาวุธไม่ใช่แค่เหล็กกล้าและดินปืนอีกต่อไป แต่เป็นสมองกลปัญญาประดิษฐ์และการตัดสินใจที่เร็วกว่าสายฟ้า ลองจินตนาการถึงเครื่องบินไร้คนขับที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ แต่สามารถคิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้เองแบบเรียลไทม์ พวกมันบินสูงแฝงตัวแนบแน่นกับท้องฟ้าหลบเลี่ยงเรดาร์และสามารถโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำโดยไม่มีการลังเล นี่คือโดรนที่ขับเคลื่อนด้วยสมองกล หรือ เอ ไอ มันไม่ใช่แค่กล้องบินได้แต่มันคือนักรบที่มีความสามารถในการตรวจจับ พิสูจน์และทำลายล้างภัยคุกคามโดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุม โดรนเหล่านี้สามารถบินต่อเนื่องได้นานถึง สามสิบหก ชั่วโมงประมวลผลข้อมูลจากดาวเทียมควบคุมขีปนาวุธและส่งคำสั่งต่อไปยังเครื่องบินไร้คนขับตัวอื่นๆได้แบบอัตโนมัติ ขีปนาวุธรุ่นใหม่ก็ไม่ได้น้อยหน้า มันไม่ได้บินตามเส้นทางที่กำหนดล่วงหน้าอีกต่อไป แต่มันคิดเองได้เป้าหมายเปลี่ยน มันเปลี่ยนทิศทางได้ทันทีเป้าหมายหลอก มันแยกแยะได้และเลือกโจมตีเป้าหมายที่แท้จริง บางลูกสามารถสื่อสารกับขีปนาวุธลูกอื่นระหว่างที่ยังอยู่กลางอากาศแลกเปลี่ยนข้อมูลและตัดสินใจร่วมกันว่าใครจะโจมตีเป้าหมายไหนก่อน พวกมันมีเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่ทรงพลัง ใช้พลังงานขั้นสูงลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มระยะทางได้อีกหลายร้อยกิโลเมตร หนึ่งลูกสามารถถูกยิงจากเรือดำน้ำกลางมหาสมุทรและตกลงสู่ฐานทัพใต้ดินลึกที่อยู่อีกซีกโลกได้อย่างแม่นยำ ราคาของเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้ถูกเลยโดรน เอ ไอ หนึ่งลำมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไปจนถึง เก้าร้อย ล้านบาทขึ้นอยู่กับอาวุธความเร็วความลับและความสามารถในการประมวลผลขีปนาวุธอัจฉริยะรุ่นจอดฐานใต้ดินมีราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทไปจนถึง สามร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งลูก เครื่องบินล่องหนบางลำที่คุณกำลังจะได้เห็น ใช้วัสดุขั้นสูงเช่นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียมเคลือบผิวด้วยวัสดุเมตาแมททีเรียลที่ดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้หายไปจากจอเรดาร์ได้อย่างสมบูรณ์ มันสามารถบินเข้าไปในดินแดนของศัตรูบันทึกภาพระดับ แปด เค และบินออกมาโดยไม่มีใครรู้ว่ามันเคยอยู่ที่นั่น บางลำไม่มีนักบินอีกต่อไปการควบคุมทั้งหมดอยู่ในห้องบัญชาการที่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ผ่านระบบควบคุมดาวเทียมแบบเข้ารหัส หากสัญญาณถูกแทรกแซง เครื่องจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดอัตโนมัติทันที ปฏิบัติภารกิจจนจบตามแผนเดิม ราคาของเครื่องบินเหล่านี้ลำละประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทไปจนถึง ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทแต่นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินมันคือชัยชนะ ในภาคพื้นดินก็ไม่น้อยหน้ารถถังควบคุมจากระยะไกลหุ่นยนต์ทหารป้อมปืนอัตโนมัติทั้งหมดนี้เข้าสู่ช่วงทดสอบภาคสนามแล้ว บางประเทศได้เริ่มใช้จริงแล้วในภารกิจลับ หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถเดินตามคำสั่งเสียง จดจำใบหน้าและแม้กระทั่งตรวจจับอุณหภูมิร่างกายในความมืดสนิท ระบบทั้งหมดเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายข้อมูลความเร็วสูง เครื่องบินโดรนรถถังดาวเทียมล้วนแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ เอ ไอ รวมหมู่ที่ทำงานคล้ายกับรังผึ้ง ถ้าโดรนหนึ่งลำเห็นอะไรโดรนทุกลำจะรู้เหมือนกัน ถ้ารถถังหนึ่งคันถูกโจมตีทั้งกองพลจะทราบทันทีและตอบโต้ร่วมกัน ทั้งหมดนี้เข้ารหัสด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับควอนตัม ต่อให้ใครแฮกได้ก็ไม่มีทางถอดรหัสได้เพราะระบบจะเปลี่ยนรหัสตลอดเวลา เป็นไปไม่ได้ที่จะเจาะเข้าไปได้เลย สิ่งที่คุณกำลังเห็นไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรแต่มันคือ สมองกล แห่งสงครามแห่งอนาคตเครื่องจักรที่สามารถตีความข้อมูลสนามรบ แนะนำแผนการโจมตีและตัดสินใจได้ในเวลาเพียงไม่กี่มิลลิวินาที ในบางพื้นที่มีการทดสอบยานพาหนะความเร็วเหนือเสียงระดับแมคเก้า เร็วกว่ากระสุนปืนถึงสิบเท่าไม่มีระบบป้องกันใดๆทันตั้งรับเพียงแค่พริบตาทุกอย่างจะกลายเป็นผงธุลี รัฐบาลทั่วโลกทุ่มงบลับมหาศาลเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ หลายโครงการถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด บางโครงการไม่มีแม้แต่ชื่อในเอกสารทางการ แต่พวกมันมีอยู่จริงและพวกมันกำลังถูกใช้ วันนี้คุณได้เห็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สงครามจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การต่อสู้ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลัง แต่เป็นเรื่องของข้อมูลความเร็วและ เอ ไอ เครื่องจักรกำลังมา และอนาคตได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ทำให้คุณตาสว่าง อย่าลืมแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้ม่านแห่งความลับ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการเปิดเผยครั้งถัดไป ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าอนาคตของโลก ไม่เคยใกล้เท่านี้มาก่อน ถึงเวลาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่อนาคต